เอาละครับกลับมาช่วงสุดท้ายของคู่มันมวยไทยครับยังมีอีกสองคู่ให้ได้รับชมกันครับแฟนมวยครับ ก็ยังอยู่กันที่สปป.ลาวครับ ในศึก Mekong Fight เรามีคู่เอกของรายการนะครับแล้วก็คู่ปิดท้ายของนักชกชาวไทยที่ขึ้นชกคู่เอกก็ลมหวนศิษย์ลมหนาวเจอโคชสารเล็กเกียรติบุญธรรม แล้วก็คู่ปิดท้ายครับฤาษีสอเซกองเจอกับบัญชาศึกเกียรติบุญธรรมครับ นี่ก็เป็นเข็มขัด ดับเบิลยู บี ซี ของลาวนะฮะ
ครับ
ก็มีการถ่ายทอดสดกันที่ประเทศลาวด้วยคุณน็อต เอาละครับคู่เอกของรายการเป็นนักชกไทยเจอนักชกไทยครับ ห้าสิบสองกิโลกรัม ลมหวนศิษย์ลมหนาวครับนักชกมุมแดงเจอกับโคชสารเล็กเกียรติบุญธรรมนักชกมุมน้ำเงิน เจอกันมาสองรอบแล้วคุณน็อต ออกหน้าจอ SMM TV ด้วยหนึ่งรอบ นะฮะ
ก็ชกกันสนุกดูเดือดทุกไฟท์แหละครับคู่นี้
ใช่ แล้วก็ไปต่อยกันที่ระยองหนึ่งไฟท์
และครั้งนี้นี่โกอินเตอร์เลย
ใช่ลมหวนนี่ชนะมาสองไฟท์เลยนะ
ครับ
ดูครับเซิร์งไหมฮะ โดนตีครับ
โอ้โหฮิปฮอปเลยครับ ลมหวนนี่ก็เป็นมวยบู๊ทะลุดุดันนะ ส่วนคชสารเล็กนี่ก็มวยฝีมือ
ครับนี่ครับคุณณรงค์สิทธิ์ลมหนาวครับขึ้นถอดมงคลแล้วนี่ครับคุณบุญธรรมวันทาครับหัวหน้าคณะ สู้กันครับยกแรก คู่เอกครับก็คืนนี้ก็เพลิดเพลินไปกับเสียงโปงลางเสียงแคน
ก็เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนอารมณ์เหมือนกัน
ครับ บรรยากาศจากเวทีมวยมาตรฐานบ้านเรานะ
ครับ นี่ถือว่าเป็นคู่เอกในรายการแล้วนะครับ
ครับถือว่าน่าสนใจครับก็มวยดังครับลมหวนนี่ก็ชกออกตู้มาแล้วนักต่อนัก
ครับ ดูแฟนมวยชาวสปป.ลาวดิครับ ไม่มีใครนั่งเลยนะครับ
โอ้โห ยืนดูครับเพราะตรงนั้นไม่มีที่นั่งฮะ
ไม่มีเก้าอี้ครับ
<laughs> ก็อยู่ฝั่งนี้ฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ เพราะว่านี่มันเป็นคู่เอกแล้วไง
ใช่ครับ
ครับ แฟนมวยก็รอดู
ใช่แล้ว ก็มุมสีแดงกับมุมสีฟ้า
ครับ
นะฮะก็ที่สปป.ลาวนี่ก็เขาเรียกว่ามุมสีฟ้า
ไม่ใช่มุมน้ำเงินนะครับ
ครับ โอ้ขวาลำตัวยังยิ้มครับ
ลบอุ้ย โอ้โห ต่อยลำตัวแรงๆเลยครับ ทักทาย
ของแรงมาแต่หัววัน แต่คนภาคอย่างผมกับคุณออสนี่จะเซิงกันนะ
ดนตรีนี่เร้าใจจริงๆ
แต่ขวาโต้ขวาครับ <laughs> ยังยิ้ม เอาประกบในครับ ยังลองกำลังนะต้องแยก
รูปร่างนี่คชสารเล็กดูว่าสูงกว่านะครับ
เล็กน้อยครับ เอ้ามีศอก
พยักหน้าครับบอกว่าไหวอยู่ ถีบนำโดนซ้าย
นี่ครับอ่า แข้งซ้ายครับดอกนี้ เน้นเข้าไปครับ ขยับเข้าหาครับลมหวน แหม ถือเป็นลูกเก่งครับลูกถีบ คชสารเล็กเป็นมวยประเภทศอกคม ต้องบอกว่าทีมอ้าวล่วงลงไปแล้วครับ
เสียจังหวะ
โอ้โห โดนทีมแล้วครับ ต้องบอกว่าทีมงานทั้งสองคนนี้มาด้วยกันนะรถคันเดียวกัน
แต่นักมวยต่อยกัน
อ่าก็ถือว่าถูกคู่ครับ
ครับ ก็ไปโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยแหละครับ
ครับ
เป็นการเผยแพร่อย่างหนึ่งนะ
ก็เป็นประเภทว่าเงินกินกันความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม
ประมาณนั้นเลย
อ้าวกรรมการไม่พอใจครับ <laughs> ไม่ชกกันนี่ ต้องเตือนหน่อย
จ้องตากันอย่างเดียวไม่ได้ครับ
เนี่ยถีบครับ ยังคึกกับลมหวน ต้นๆต้องระวังให้ศอกให้ดีครับ คชสารเล็กนี่คมกริบ ขยับเข้าไปครับ เนี่ยถีบอีกแล้วครับพยายามจะถีบรบกวนโดนขวายังบังเอาไว้ ขยับครับ หวยขยับเข้าไป พลาดเป้าครับดอกนี้โอ้โห เน้นกวาดลานเลยครับยังดีมีเชือกช่วยหมดยกแรก โอ้โห ก็ถือว่า ยังคู่ขี้นะคุณน็อต
ครับ
ยกแรกนะครับ ก็น่าจะเห็นอะไรกันมากขึ้นแหละครับในยกต่อไป นะครับยกที่สองครับสู้กันต่อ สารเล็กวางแข้งซ้ายครับ
เอาละครับเริ่มจะเปิดเกมเดินเข้าหาแล้วครับสำหรับทางด้านลมหวน
สารเล็กนี่ก็ยังนิ่งอยู่ รอดักจังหวะสองครับ ขยับเข้าหา
ครั้งนี้จะ
อ่าโดนซ้ายลูกนี้โดนซ้าย
อุ้ยโดนซ้ายครับ
โอ้โห แม่หมัดมาครับน้องหวน แม่มาสักครู่นี่ซ้ายครับเข้าคางเลยนะคุณน็อต
อือหือ เริ่มจะเล่นของหนักๆแล้วครับทางด้านลมหวนก็เคยชนะมาแล้วสองครั้งเลยครับ
ครับ
ต้องมาดูครับว่าครั้งนี้นี่จะแฮตทริกย้ำชัยชนะเป็นครั้งที่สามได้ไม่ได้ครับสำหรับลมหวน
ขยับเข้าไป ลมหวน โอ้โหเตะซ้าย นี่ครับมีหมัดรบกวนอยู่ครับ
อาวุธนี่หลากหลายเลยครับทางด้านมุมแดง
ถือว่าถูกคู่นะซ้ายยังพลาดอยู่ครับ ขยับครับ ย่างเข้าหา คชสารเล็กก็ยังนี่ครับมีลูกถีบสกัดเอาไว้ ยังมานิ่งครับอ้าวขวามาลูกนี้ดึงกลับไป รัดใต้ปีก เออรัดไว้ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ แยกออกมาใหม่
มีถีบหน้าท้องด้วยครับทางด้านลมหวน
อ่ะ ก็ยังเป็นการดูกันเป็นส่วนใหญ่ครับ
คชสารเล็กนี่ก็ยังดูจังหวะอยู่นะยังไม่บุกเลยครับ
ครับ
เพราะว่าตัวเองนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือ
ใช่ เอ้าโหโดนซ้าย หนักๆมาหลายดอกแล้วครับ ลมหวน เอ้าขวาก็พลาดเป้าไป
ยังไม่ถึงครับ
ขยับเข้ามา จะทำยังไงครับ ล็อกเป้าให้อยู่ ซ้ายมา อ้าวแม่ลูกนี้คนละดอก
เอาละครับจะเดินมาแล้วครับคชสารเล็กวางแข้งขวา
อ่าทำให้ดีครับ ประกบในแม่เดี๋ยวดูลูกรัดเอวของลมหวนครับตี แยกออกมาครับ เกมก็ยังเรื่อยๆอยู่นะครับคุณน็อต ก็ยังไม่มีผีผามบุมบามกันทั้งคู่ เน้นไปที่ต้นขาแม่ บอกให้เตะมายังรับได้
มีแรงเท่าไหร่เตะมาแล้วครับ
เป็นประเภทอดทนแล้วครับ คชสารเล็ก แต่ถ้าเดินไปโดนศอกจามขึ้นมาลมหวนก็มีสิทธิ์หล่นเหมือนกัน อ่า
โดนขวาครับ
อ้าวซ้ายโต้ครับ อ้าวเอาคืนแม่ ตัวเน้นไปที่ต้นขาซ้ายหลายต่อหลายครั้งแล้วหมดยกที่สอง อ่า ได้มาก็คืนไปครับทั้งคู่ ยังมองไม่ออกครับ คู่นี้ยังต้องดูกันยาวๆ นี่ก็เป็นแฟนมวยนะครับ ที่เข้ามา มีทั้ง สาวๆหนุ่มๆนะครับ แต่ที่ ดูดีก็คือตรงนี้
ครับ
นะ อ่ะยกสามครับสู้กันต่อครับแฟนหมัดมวย นี่เป็นไฮไลท์ครับ import มาจากสปป.ลาวครับในศึก Mekong Fight ก็แข่งขันกันเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
กรรมการให้มาชกกลางเวทีแล้วครับหักโอ้โห
ลูกนี้ บิดลงไปเลยครับ
ล้มทั้งยืนเลยครับ ก็ยังดูเชิงกันซะเป็นส่วนใหญ่ครับคู่นี้ รอนิดนึงครับ อะไรครับเดินนี่ครับเททิ้งไปเลย โชว์ความแข็งแกร่งเลยครับทางด้านลมหวน
เอาตีเข่าขวาเด้งตีซ้ายกลับมา โอ้โหตีซ้ายครับไม่โดนลูกรัดเอวแล้วรู้สึกว่าคชสารเล็กที่จะตอบโต้ได้ยากนะครับคุณน็อต ทีบสกัดเอาไว้
ตอนนี้คชสารเล็กเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าหาเลยครับงัดศอกมา
โอ้โห นี่แหละของเด็ดครับ เล่นลูกทัดมาลาเลย แล้วก็เททิ้งอีกแล้ว
ล้มไปสามรอบแล้วครับทางด้าน คชสารเล็กในยกนี้
โอ้โหแต่ว่าลูกเดินลูกบี้เนี่ยศอกซ้าย
มีศอกเป็นอาวุธเด็ดเลยครับคชสารเล็ก
เต็งตีขวาคนละดอกครับ ตีซ้ายเข้าไป คชสารเล็กเร่งแล้วตอนนี้
เดินถีบนำมีศอกตลอดเลยครับ
เริ่มสนุกแล้วครับโอ้โหเข่าลอยลมหวนตีมา จะโดนเทไหมเด้งตีขวา คชสารเล็กดันเข้าไป ดันเข้าไปไม่ได้ต้องแยก ออกมาใหม่ครับออกมาใหม่
ลมหวนเดินไล่เข้าไปเหวี่ยงซ้ายแต่ยังไม่ถึงครับ
ถอย ครับ คชสารเล็กนี่ผ่อนเกมครับ
มีต่อยหนึ่งสองด้วยครับลมหวน
ยังพยักหน้าครับ เดินจี้ก็แล้วซ้ายมาโอ้ยลูกนี้โดนขวาครับ ซ้ายอีกทีหนึ่ง ขวาคืนไป คนละทีซ้ายนำมาก่อนครับคชสารเล็ก ที่มาโดนขวาโอ้โหลูกนี้เข้าชายโครง
เต็ม
โดนซ้ายอีกดอกหนึ่ง
เดินเข้ามารับเลยครับคชสารเล็กเตะซ้ายหลุดไปอีกลมหวนดักเข่าครับเททิ้งลงไป
นี่แหละครับ ลูกแข็งแรงครับ ต่างกันอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้โหดักเข่าครับ
โอ้โหแยกครับแยก คชสารเล็กต้องเร่งมากกว่านี้แล้วครับ
นี่ต่อยมาหนึ่งสองแล้วก็แข้งซ้ายครับ เอาละครับคชสารเล็กเดินแต่โดนถีบสกัด พยายามจะเดินเลยครับโอ้ยถีบ แก้ลูกถีบของลมหวนไม่ค่อยได้รัดเอวโอ้โหเทลงไปอีกแล้วครับ
โอ้โหรวบเลยครับ รวบหัวรวบหางแล้วก็เททิ้งหมดยกที่สามครับ
วันนี้ทางด้านลมหวนนี่
โอ้โห
ลูกรัดเอวแล้วก็เททิ้งนี่ทำได้ดีครับ
ทีมงานของเกียรติบุญธรรมต้องเทรนอย่างหนักแล้วครับ เพราะยิ่งเดินโอ้โหยิ่งเสียเปรียบครับตอนนี้ คุณณรงค์นี่ก็ต้องเทรนแล้วครับประมาทไม่ได้
ขายาวหลาย
<laughs> เขาใส่กางเกงขายาวไงฮะ
ครับ
เอาละครับสู้กันต่อครับยกสี่
ยกที่แล้วนี่มันเหลือเกินครับมาดูยกที่สี่กันบ้างครับรัดเอวแล้วครับแต่ยังตีไม่ได้ คชสารเล็กต้องเดินแล้วครับตอนนี้สถานการณ์บีบบังคับ ไปจดจดจ้องจ้องนี่ ดูดูว่าจะแพ้แล้วครับ
ครับ เอากระตุกมาตีได้ไหมยกนี้เร่งแล้วครับคชสารเล็ก ต้องไม่สนหน้าอินหน้าพรมแล้ว โดนหมัดซ้ายคชสารเล็กเกาะในตีตีเอาละเริ่มเห็นน้ำเห็นเนื้อตีซ้ายโอ้ดอกนี้ ใช้ได้ครับคชสารเล็ก ล้มหัวตอนนี้ <laughs> มาเน้นเกมรับ
โอ้โหเจาะยางไปเสียอาการเลยครับแล้วกระโดดเข่าลอยมา
และลูกลัดใต้ปีกครับ คชสารเล็กตอนนี้เร่งครับคุณน็อต ดูครับเร่งแล้วจะทำได้ดีขนาดไหน เด้งกันคนละที มาล็อกตีเอาคืนคนละดอกยัดซ้าย ลมหวนรวบใต้ปีกตี มีเสียงเฮมาจากฝั่งของเกียรติบุญธรรมครับ รัดเอวอีกแล้ว ล็อกก็ต้องตี เอาเท เสียไหมโอ้โห แม่ดอกนี้ทำชัดครับ คชสารเล็ก
เริ่มจะทำได้เหมือนกันครับคชสารเล็ก เดินแล้วครับตอนนี้ เดินต้องเดินให้จริงโอ้โหโดนหมัด
โอ้โหขวาลำตัวครับ ดูครับนี่เน้นสไตล์ตีหัวเข้าบ้านแล้วครับโอลิมปิกสไตล์ครับลมหวน แล้วตี ว่าแต่ตีคู่ต่อสู้ไม่ยุบนี่ก็ลำบากนะ
ลมหวนก็ดูว่ายังแข็งแกร่งแข็งแรงอยู่ครับอุ้ยมีฮุกซ้ายมา นี่ครับเตะซ้ายถีบจับได้เทไม่ได้เอ้ายังไงครับยังไม่ล้ม
ไม่ล้มแม่หลอกนี้ไม่ล้มครับดักเข่าแล้วก็เททิ้ง แม่ มีลูกแก้ครับ
ช่วงล่างของทางด้านลมหวนนี่ดูว่าแข็งกว่า
ตอนนี้ยิ่งต่อยิ่งใหญ่แล้วครับถีบไว้ครับ ถีบเน้นไปที่การถีบเข่าขวาขาหลักนะ เตะซ้ายอีกทีหนึ่งขวาอีกทีอ้าวเอาแล้วครับ ล้มลงไปครับ
ล้มบ้างเลยครับลมหวนต่อยลำตัว คชสารเล็กรับใต้ปีกแล้วก็ตีขวา ตีซ้ายแต่ยังไม่ชัดครับเพราะว่าลมหวนนี่แกตั้งไว้เลย ตั้งเข่าขวางไว้เลยครับ
ครับ แยกออกมาครับ โดนซ้ายดักเอาไว้ อ้าวบิดมา ดูครับแม่กระตุกไม่ไปซะแล้วครับคุณน็อต สำหรับคชสารเล็กตอนนี้เดินหน้าเข้าหาใหม่ โอ้โหแล้วดูครับลมหวนนี่ล็อกเอาอยู่เลยครับ หมดยกที่สี่ โอ้โห ก็ยังสู้กันสนุกครับ แต่ดูอาวุธแล้วนี่ เดินไปเข้าทางครับ เดินไปเข้าร่องแข้งของลมหวนแล้วครับ พยายามที่จะบี้เข้าไปนะคุณน็อตนะ
ครับ
จะบี้เข้าไปแล้วนี่ โอ้เสียเปรียบครับ ยกสุดท้ายครับคุณน็อต เป็นคู่เอกครับศึก Mekong Fight ต้องลุกไล่แล้วยกสุดท้าย
เดิน
สถานการณ์บีบบังคับ
เดินเข้าหาแล้วครับคชสารเล็ก จะเดินไปเข้าทางหรือเปล่าครับ พยายามจะดันแต่ก็ แข็งแกร่งเหลือเกินครับลมหวนนี่ครับมีหมัดยับซ้ายด้วยวางแข้งขวามาคชสารเล็ก ล็อกล็อกเสียบตีเอาละครับ ทำต้องทำเป็นชุดนะครับยกสุดท้ายแล้ว
เอาละมีเสียงเฮครับ มีเสียงเชียร์อยู่โดนดักเข่าขวาโอ้โห ดอกนี้ครับเททิ้งเลยหมดหรือเปล่าครับ โอ้โหเหมือนยอมเลยครับ ดูครับคุณน็อต เข่าดอกเมื่อสักครู่นี้ครับ เต็มหน่วยเต็มดอกครับ เลิกกันเลยครับแบบนี้
เข่าดอกเดียวจบ เฮือกสุดท้ายครับพยายามจะเดิน นี่แหละครับแต่ หลักเหลี่ยมแกดูว่าไม่ค่อยดีครับโอ้โหโดนหมัดอีก เอาละครับล็อกใต้เอวหักล้มไปบ้างเอาละครับ ทันไม่ทันแต่ไปอยู่ล่างอีก โอ้โห
แยกออกมาครับ เดินลุกไล่ครับคชสารเล็ก โดนหมัดซ้ายแยบไว้ ลมหวนนี่ก็ต่อยไม่ไม่ประมาทแหละครับ อ่า ดูครับล็อกแล้วก็ตีโต้ไปเรื่อยๆ โอ้โห โดนเข่าดอกนั้นแหละครับ จากกันเลยครับ
พยายามจะรวบรวมพลังทั้งหมดแล้วครับตอนนี้คชสารเล็กเดินจับได้เทปดูครับ
โดนหักล้มไปเยอะมากครับวันนี้คชสารเล็กเกียรติบุญธรรม
ต่ำๆนี่ต้องมีถึงสิบครั้งเลยครับ โดนหักล้มเนี่ย ตอนนี้ก็เต้นแล้วต่างฝ่ายต่างมั่นใจ
เพลงมันๆนะคุณน็อต
แต่ลมหวนนี่มั่นใจว่าชนะนะครับส่วนคชสารเล็กนี่มั่นใจว่าน่าจะไม่ชนะครับ
โอ้เต้นกันแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับแม่ ก็ม้วนกันคักๆครับคู่นี้ นี่คุณบุญธรรมวันทาครับ ขึ้นมาแสดงความดีใจครับพ่นไปหนึ่งที
<laughs>
สุดท้ายครับก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมมาด้วยกันครับ ก็ลมหวนศิษย์ลมหนาวครับเอาชนะคะแนนคชสารเล็กเกียรติบุญธรรมไปครับเป็นหนที่สาม
ครับ
เอาละมีคู่ปิดท้ายครับคู่นี้เป็นนักชกจากสปปลาวเจอกับนักชกชาวไทยครับห้าสิบหกกิโลกรัม ฤาษีสอเซกองเจอกับบัญชาศึกเกียรติบุญธรรมครับ มวยใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะคุณน็อตนะ ก็บอกว่าใหญ่ที่สุดแล้วในบรรดานักชกไทยที่ไปแข่งขันที่ แขวงสะหวันนะเขต
ครับ
สปปลาวนะครับ เนี่ยสูงยาวเข่าดีทีเดียวครับสำหรับบัญชาศึก เกียรติบุญธรรม ดูรูปร่างครับคุณน็อตครับ แล้วก็บอกว่าฤาษีนี่ก็ตะเวนชกอ้าวนี่คุ้นๆนะฮะคนขึ้นถอดมงคลนะ
พ่นน้ำไหมพ่นน้ำใส่หน้าไหม
ดูครับเปียกเป็นเสื้อหมดแล้วฮะ ดูครับบริกรรมคาถาก่อน ผู้ขึ้นถอดมงคลนะกุมารดำครับ
<laughs> จะรอดไม่รอดครับ
ต้องดูเอาเองครับ
ต้องมาดู
ต้องดูเอาเองนะฮะ
โอ้โห นี่คนบรรยายนี่ขึ้นไปถอดมงคลเองเลย
อ้าวแล้วฮะ
เอ็นเอียงปะเนี่ย
ไม่ไม่มีครับก็ในฐานะเป็นคนไทยครับ ก็ไปกันกับน้องๆด้วยกันไปทีมงานเดียวกัน ก็ไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับ
ก็นักชกจากสปป.ลาวนี่กางเกงแดงนะครับ
ครับ
ส่วนคนไทยนี่กางเกงน้ำเงิน
โอ้โหแข้งซ้ายหนักๆมาเลย นักชกจากสปป.ลาวฤาษีนี่เขาบอกว่าเดินสายตะเวนต่อยภูธรอยู่แถวภาคอีสานด้วย
ครับ ก็เดินสายชกมวยนะ ไม่ใช่เดินสายไฟนะครับ
นะฮะไม่ใช่ครับ เอาซ้ายทีหนึ่ง ไม่ธรรมดาครับนักชกคนนี้ดูจังหวะล็อกครับ เข้าประกบใน บัญชาศึกพยายามจะทัดมาลา
โอ้โห เสียบเข่าไปเต็มๆเลยครับ
จังหวะเด้งตีครับ แยกออกมาแยกออกมา
รูปร่างนี่
โอ้โห
<laughs> สูงยาวเหลือเกิน
ดูครับ ยางเข้าหาอยู่ครับ ยังเรื่อยๆครับเกมยังเรื่อยๆ
ขวากับซ้ายเจอกันครับ พยายามจะโยกนิดนึง
โอ้โหแข้งขวาครับลูกนี้โดน
โดนเตะไปยิ้มไปแล้วครับ
ครับ
ทางด้านฤาษี ถีบจับได้อุ้ย
โอ้โห โอ้ยหมัดซ้าย ไล่แขนแล้วครับ บัญชาศึก ล็อกไว้ตีโอ้โห ล็อกแต่ละดอกตีนี่เน้นๆครับ
เห็นรูปร่างทางด้านบัญชาศึกแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นมวยเข่าแน่นอนครับ
ครับเข้า
สูงยาวแบบนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับซ้ายที ต้องระวังหมัดนะฮะ ชื่นชื่อว่าฤาษีแล้ววันนี้ออกจากป่ามา
ถีบนำ
ยังยิ้มได้ฮะฤาษียังเรื่อยๆครับ
ดูกาดแกไม่ต้องตั้งอะไรมากมายครับฤาษี จะประมาทหรือเปล่า
อ้าวโดนซ้ายครับ ล็อกและขวาง ยังไงโอ้ยศอกซ้ายครับ ล็อกได้ยังไงครับบัญชาศึก กระทุ้งขวา ดอกนี้
โอ้โหล็อก
กระทุ้งขวาอีกที ขวาอีกทีส่งลงไปนอนครับ โอ้โห ศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับ
ครับ
เรียบร้อยเกมจบยกแรกครับบัญชาศึกเกียรติบุญธรรมเอาชนะน็อกฤาษีสอเซกองในยกแรกเท่านั้นครับ โอ้โห เอาละครับวันนี้ก็เวลาหมดแล้วครับเราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับมวยคนนี้เป็นนักมวยลาวต่อนักมวยลาวแต่ว่าคู่ต่อไปนั้น